สวัสดีหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลนะครับ และหัวหน้าระดับรองลงมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆพนักงานโรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชนะครับ วันนี้เนี่ย ก็จะมาพูดในหัวข้อของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ ซึ่งมันจะล้อตามมาจากการที่ได้รับกิจกรรมในการทำ Patient Instruction นะครับตัว พี ไอ ไป ก็เลยมี การจัดอบรมในวันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เรานำองค์ความรู้ตรงนี้ ไปใช้ต่อนะครับในการแนะนำผู้ป่วย ในการปฏิบัติงานของเรานะครับ มาเข้าหัวข้อนะครับภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ ซึ่งเราเรียกย่อๆว่า ACS แต่คำเต็มเนี่ย จะเรียกว่า Acute Coronary Syndrome เดี๋ยวต่อไปผมจะพูดแต่ เป็นคำย่อนะ Acute Coronary Syndrome Acute ก็คือ เฉียบพลันใช่ไหมฮะ Coronary ก็หลอดเลือดหัวใจ Syndrome ก็เป็นกลุ่มอาการ ทีนี้วันนี้เราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ย คืออะไร อาการแสดงของเขาคืออะไรนะครับ แล้ว มันมีลักษณะอย่างไรบ้าง ปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเราจะให้คำแนะนำกับผู้ป่วยเนี่ย ว่าเขาจะไปปฏิบัติตัวอย่างไรเนี่ย เราต้องทราบในหัวข้อใดบ้างนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ACS นะครับก็เป็นกลุ่มอาการ ที่มีลักษณะบ่งชี้ถึงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อย่างรุนแรงแล้วก็เฉียบพลันนะครับ อาการสำคัญของ ACS นะครับก็ที่เราทราบกันดีเจ็บหน้าอกแน่นอนอาการนำเลยนะครับเจ็บหน้าอกรุนแรงเจ็บหน้าอกเฉียบพลันนะครับเจ็บครั้งหนึ่งเนี่ยนานมากกว่ายี่สิบนาที หรือว่าถ้าเขาเคยเจ็บก่อนหน้านี้ ครั้งต่อไปที่เขาเจ็บใหม่เนี่ย อาการเจ็บอ่ะมันรุนแรงมากกว่าเดิม อันนี้พอเห็นภาพนะครับหมายถึงว่าตอนแรกอาจจะเจ็บสักสมมุติเพนห้า เดี๋ยวพอหายไปช่วงหนึ่ง เจ็บครั้งใหม่ขึ้นมากลายเป็นเพนหกเพนเจ็ดเพนแปดเพนเก้าเพนสิบอย่างเงี้ยรุนแรงมากขึ้น นะครับลักษณะพวกนี้เราพบว่า ร้อยโดยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ มีสาเหตุมาจากหลอดเลือดแดงหัวใจอ่ะอุดตันจากการแตกของตะกรันนะ ทีนี้ ACS เนี่ยเขาจะแบ่งตามลักษณะของกลุ่มอาการทางคลินิกเนี่ยเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือ ที่เราเรียกว่า STEMI คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันที่พบการยกตัวผิดปกตินะฮะ ของช่วง เอส ที segment นะครับซึ่งเราเรียกว่า STEMI ถ้าคำเต็มก็เป็น เอส ที segment นะครับ elevation myocardial infarction นะครับเราใช้คำย่อว่า STEMI ที่เราพูดติดปากกัน กลุ่มที่สอง กลุ่มนี้เราเรียกว่า non STEMI เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแต่ไม่พบการยกตัวของช่วง เอส ที segment แต่ เราจะตรวจพบว่า ค่าเอนไซม์การทำงานของหัวใจของเขาเนี่ย ผิดปกติ ที่เรามักใช้ ตรวจบ่อยๆก็คือค่า cardiac enzyme ตัว โทโปนิน I นะครับ ผิดปกติ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สาม อันนี้เป็นภาวะการเจ็บหน้าอกชนิดไม่คงที่ซึ่งเราเรียกว่า angina unstable นะครับ เป็นกลุ่มอาการเจ็บแน่นหน้าอกที่อาจพบคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ย ปกติก็ได้หรือผิดปกติก็ได้นะครับ แต่ค่าเอนไซม์การทำงานของหัวใจเนี่ยตรวจแล้วปกติ โอเคนะครับสามกลุ่มนะ ทีนี้มาดูลักษณะ ของ คลื่นไฟฟ้าหัวใจซึ่งเราเรียกว่า อี เค จี ที่เรารู้จักกันนะครับ ภาพทางด้านซ้ายเนี่ยเราต้องทำความรู้จักนิดหน่อยนะครับ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวน้องๆผู้ช่วยเนี่ยก็จะมีความรู้ไปพร้อมๆกันนะ ดูภาพทางด้านซ้ายก่อนนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า P Q R S T นะครับอันนี้เป็น wave นะฮะเป็น wave เราจะเริ่มต้นเนี่ย wave ตัวแรกที่เราจะเห็นใน อี เค จี นะฮะ wave ตัวแรกนะ wave ตัวแรกที่เราจะเห็นใน อี เค จี คือ P wave ตัวนี้เป็น wave ตัวแรกนะที่เราจะมองเห็น P wave นี่แหละจะเป็นเส้นมาตรฐาน baseline ในการดู wave อื่นๆต่อไป ต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าตัว Q ตัว Q เนี่ยคือ wave ตัวแรกที่หัวลงนะ wave ตัวแรกที่หัวลง คือตัว Q ต่อไปตัว R คือ wave ตัวแรกที่หัวขึ้น พยายามอธิบายให้ง่ายๆนะ จะได้พอจำได้ ต่อไป ตัว S นะครับคือ wave ตัวที่สองที่หัวลง ส่วนตัว T คือ wave สุดท้าย เนี่ยครบองค์ประกอบของมันแล้ว P Q R S T แต่ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเนี่ยเราจะดูหลักๆที่เมื่อกี้บอกก็คือในช่วงของ เอส ที ซึ่งเราเรียกว่า เอส ที segment ตำแหน่งของ เอส ที segment จะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ S ต่อ จะมาหา T นะครับเนี่ยตรงช่วงนี้เราเรียกว่า เอส ที segment ทีนี้มาดูนะครับภาพทางขวามือ เรามาดูก่อนว่า อี เค จี ปกติเนี่ยนะครับ normal อี เค จี เนี่ยเราจะเห็นนะมี P เมื่อกี้นี้ P คือ wave wave ตัวแรกนะครับ wave ตัวแรกนะ ต่อมา ถัดมานะครับ Q คือ wave ที่ หัวลงตัวแรกใช่ครับถูกต้องต่อมาคือ R คือ wave ที่ หัวขึ้นตัวแรกต่อมาตัว S wave ที่หัวลงตัวที่สองนะครับเราก็จะไหลไปหา ตัว T นะฮะ T เป็น wave สุดท้ายเนี่ยจบแล้ว เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่า P wave เนี่ยเป็นเหมือน baseline ให้เราไปมอง wave อื่นๆเราจะเห็นนะ S ก็อยู่ในแนว P นะฮะตัว T มี สูงขึ้นไปนะครับลักษณะเช่นนี้ P Q R S T เนี่ยเป็นลักษณะ อี เค จี ที่ปกติ ทีนี้มาดูต่อนะครับภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เฉียบพลันเนี่ยซึ่งเราพบว่ามีช่วงที่เราเรียกว่า STEMI เนี่ยเราจะดูยังไง ดูจากภาพนี้นะครับอันนี้คือ เอส ที elevation นะเราเห็นแล้วนะฮะตัว P wave แรกขึ้นนะครับ Q wave ตัวแรกที่หัวลงนะครับ R wave ตัวแรกที่หัวขึ้น S wave ตัวที่สองที่หัวลงเห็นไหมฮะมันไม่ลงมาหาตัวแนว baseline ของตัว P เห็นไหมครับ จากตรงนี้ปกติมันลงมาเลยแต่ตรงนี้มันไม่ลง มันลอยสูงขึ้นไปเลยนะฮะแล้วมันก็ข้ามมาเป็นตัว T wave สุดท้าย ตรงนี้ เอส ที segment ตรงนี้ เราถึงเรียกว่ามันมี elevation elevation ความหมายก็คือการยกสูงขึ้น นะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเป็น ที่เราจะต้องนึกถึงเลยคือมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแน่นอนตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องตำแหน่ง ว่าหลอดเลือดเส้นไหนเนี่ยเราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะฮะมันมีการนะเขามีหลักการ ดูด้วยนะครับว่าถ้าใน อี เค จี สิบสอง lead เนี่ย lead ไหนยกนะฮะ elevation นะ จะเป็นหลอดเลือดเส้นไหน เขาใช้คำว่า salt นะ salt S A L T สามเส้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปศึกษาเพิ่มเติมนะ มันจะมีเรื่องของ septum ส่วนใหญ่จะเป็นหลอดเลือดหัวใจทางด้านซ้ายนะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อ เมื่อกี้ที่พูดถึงว่า non STEMI non STEMI ยังแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับสองตัวนี้ นี่นะครับ ไหลมาเลยนะ ไม่อธิบายเยอะแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงของ เอส ที segment ในช่วงนี้นะฮะ แทนที่มันจะขึ้น มันกลับลงมาต่ำกว่า P wave อีก อันนี้เรียกว่า เอส ที depression กลายเป็นว่ามันกด ลงต่ำ มันไม่ได้ยกสูงฮะ มันกดลง อันนี้ก็เป็นภาวะหัวใจ ขาดเลือดเหมือนกันนะครับ แต่เป็น non STEMI อีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว บอกว่าอันเนี้ยจะไม่พบว่ามีการยกตัวของช่วง เอส ที segment แต่ว่าถ้าตรวจเลือดแล้ว จะพบว่าค่า cardiac enzyme troponin I เนี่ย มักจะขึ้น สูงกว่าปกติ คือผิดปกตินั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่ง non STEMI แบบที่เรียกว่า T inversion นะครับ ตัวเนี้ย ลักษณะก็คือ เอส ที segment เนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับ อยู่ในแนวตัว P wave เลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าปรากฏว่าปกติเนี่ย T wave อะต้องลอยสูงขึ้น กลายเป็น T wave กลับด้านครับ แทนที่จะขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ ตกลงมาด้านล่าง อันนี้ก็เป็น non STEMI ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเรียกว่า T inversion ที่เวลาหมอจะพูดว่ามี T invert invert T เนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราดูไว้ ผมพยายามจะสอนให้เห็นภาพนะ ให้เรามองง่ายๆ จะได้จำง่ายๆ ว่าพอเราเห็น อี เค จี แบบเนี้ย เราจะพอแปลผลได้ในระดับหนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้มาดูสาเหตุของ ACS ก่อน ACS เนี่ย สาเหตุหลักเลยนะครับ เกิดจากหลอดเลือดหัวใจเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพนะฮะ หรือมันแข็งตัวนี่แหละ แล้วก็เกิดมีการปริหรือฉีกขาดนะครับ ที่ด้านในของผนังหลอดเลือด ลักษณะเหมือนบาดแผลเลยทั่วไป เมื่อมีการปริหรือฉีกขาดมีเลือดออกนะครับ เกล็ดเลือดเนี่ยจะทำหน้าที่ ในการไปห้ามเลือด ก็จะไปรวมกลุ่มกันนะฮะ อย่างรวดเร็วเลย ในบริเวณที่มีการปริหรือแตกของตัว หลอดเลือด หรือตัวชั้นไขมันที่ไปฝังตัวก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดลิ่มเลือด นะฮะ อย่างรวดเร็วในในบริเวณที่มีการปริแตก นะครับ พอลิ่มเลือดนั้นอุดนะฮะ มันก็อุดสองแบบ แบบที่หนึ่ง คืออุดแค่บางส่วน ก็โอเค มันก็เลือดก็ยังโฟลว์ไปได้ไหลไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ มันก็จะทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงของกล้ามเนื้อหัวใจแล้วเกิดปัญหาแล้วคือปกติเคยเปิดน้ำ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันเริ่มมีปัญหาแล้ว มันเริ่มตีบก็จะเปิดไปได้อาจจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำก็เริ่มไหลเอื่อยเอื่อยเอื่อยหัวใจเนี่ยทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือด ไปเลี้ยงร่างกายนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยก็นำพาออกซิเจนไปด้วย แล้วก็ยังนำเลือดเนี่ย ส่งไปที่ปอดเพื่อให้ปอดไปฟอกเลือดกลับมานะฮะ ส่วนอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเขาไปอุดเป็นลิ่มเลือดนะฮะไปอุดแบบสมบูรณ์เลย คราวนี้เลือดก็โฟลว์ไปไม่ได้ไหลไปหาหัวใจไม่ได้ตัวนี้แหละคือปัญหาหลัก ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน แล้วก็รุนแรง อาจ จะ เกิดการเสียชีวิตได้แบบกระทันหันเลย นะครับ ปัจจัยเสี่ยงของ ACS มีอะไรบ้าง นะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับยังแบ่งเป็นอีกสองแบบ ปัจจัยเสี่ยงที่เหนือการควบคุม คือหลีกเลี่ยงไม่ได้อะกับปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ เหนือการควบคุมมีอะไรครับชัดเจน เพศ อันนี้เลี่ยงไม่ได้แล้ว เพศชายมีโอกาส เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะ สูงกว่าเพศหญิง อายุ อันนี้เลี่ยงไม่ได้คนเราต้องไปตามสังขาร นะฮะ อายุมากขึ้นเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกอันนี้เลี่ยงไม่ได้นะครับเขาก็กำหนดไว้ว่าถ้าเพศชายเนี่ยอายุมากกว่าสี่สิบห้าเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงจะสูงขึ้นแล้วเพศหญิงมากกว่าห้าสิบห้านะครับ ทีนี้เรื่องพันธุกรรม มีพ่อแม่พี่น้องแบบตรงๆเลยนะในชั้นเดียวกันนะแบบต่อเนื่องกันเลยเขาเรียก first degree relative เนี่ยนะครับ พ่อแม่พี่น้องลูกเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันก่อนวัยอันควรเขาก็ดูว่าเราเคยมีไหมในครอบครัวเราเพศชายอายุน้อยกว่าห้าสิบห้าปีเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันในเพศหญิงอายุน้อยกว่าหกสิบห้ามีไหมเคยเป็นซึ่ง มันมีงานวิจัยนะครับ แต่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่สำหรับงานวิจัยเนี่ยของต่างประเทศนะครับ ในเรื่องของพันธุกรรมเนี่ย มีการเก็บงานวิจัยมาแล้วว่าจะพบ ผู้ป่วยนะครับที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ย หนึ่งคนในสองร้อยห้าสิบคน จากพันธุกรรมนะ คือถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ที่มีอาการพวกนี้มาก่อนเนี่ย เกิดก่อนวัยอันควรมีโอกาสหนึ่งในสองร้อยห้าสิบเมืองไทยกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะ แล้วก็ มีสถิตินะครับที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เอ่อเข้าใจว่าน่าจะเป็นในประเทศไทยนะครับ ข้อมูลเนี้ยกำหนดไว้ว่าในประเทศไทย มีผู้ป่วยนะครับเป็น โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยชั่วโมงละนะฮะชั่วโมงละ คิดว่ากี่คนครับ ให้ทายได้เลย ชั่วโมงละสามสิบคน นะฮะชั่วโมงละนะฮะ แล้วในชั่วโมงละสามสิบคนเนี่ยพบว่ามีเสียชีวิต สองคน ไม่สามารถช่วยได้นะครับ นี่เป็นข้อมูลเชิงสถิตินะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อ ถัดมาเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถควบคุมได้ มีอะไรบ้างครับ ความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยควบคุมได้นะครับ มันความดันโลหิตสูงเองเนี่ยก็จะเสี่ยงเป็นภาวะแทรกซ้อนที่จะทำให้เป็นโรคอื่นๆตามมานะครับ เพราะว่าพวกนี้พอความดันสูงมากๆเนี่ยผนังหลอดเลือดจะต้องหนาตัวขึ้นเรื่อยๆเพื่อรับแรงดันไงฮะพอหนามากๆมากๆก็เกิดภาวะเสื่อมตามสภาพไปเลย โอกาสหนาหนาก็จะตีบง่ายขึ้น นะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาคือเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคตาโรคไตแล้วแต่เลยจะตามมาด้วยสารพัดโรคเลย นะครับ โรคไขมันในเลือดสูงชัดเจนนะฮะ การสูบบุหรี่มีผลแน่นอนตัวนิโคตินเองในบุหรี่นะฮะ ทำให้หลอดเลือด แข็งตัวผิดปกตินะครับระวังพวกพวกเราก็ต้องระวังนะฮะ เขาเรียกว่านักสูบบุหรี่มือสอง ก็คือเราไม่ได้สูบเองแต่ว่า คนข้างเคียงเราสูบอาจจะเป็นพ่อเป็นสามีเราสูบบุหรี่แล้วเราก็นั่งอยู่ด้วยเราก็เป็นผู้สูดสูดควันบุหรี่เข้าไปอันเนี้ยค่อนข้างมากนะฮะในควันบุหรี่เนี่ยเขาวิจัยมาแล้วมีสารพิษอยู่ประมาณสามร้อยกว่าชนิดนะ นิโคตินนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะ ถัดมานะครับเรื่องของภาวะอ้วนลงพุงชัดเจนเลยนะฮะคนอ้วน เขาพบแล้วว่าคนอ้วนเนี่ยโอกาสนะฮะร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสที่จะมีภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ย ค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้เขาก็มาดูกันว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเส้นรอบเอวนะฮะไม่ควรเกินเก้าสิบเซนติเมตรผู้หญิงไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ถ้านับเป็นนิ้วเอาง่ายๆนะผู้ชาย ไม่ควรเกินสามสิบหกนิ้ว ผู้หญิงก็ไม่ควรเกินสามสิบสองนิ้ว นะครับประมาณนั้น แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งอันนี้ควบคุมได้คือ คนที่ขาดการออกกำลังกาย คนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับก็จะทำให้เกิดภาวะการไหลเวียนเลือดเนี่ยไม่สะดวก การเผาผลาญนะครับพลังงานก็น้อยแล้วก็เกิดการสะสมของไขมันได้มากกว่าคนที่ออกกำลังกาย ความเครียดนะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดที่ผิดปกตินะฮะ ทำให้ระดับไขมันในหลอดเลือดสูงได้นะครับ อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราควบคุมได้ทั้งนั้นนะ ก็มีสามตัวนะฮะ หลักๆที่ควบคุมไม่ได้ก็คือ เพศ อายุ แล้วก็พันธุกรรมนะครับ ทีนี้อาการแสดงของ ACS นะครับ ที่เรา รับรู้กันได้ง่ายสุดเลย เจ็บแน่นหน้าอก chest pain นะครับ ก็เจ็บตรงไหน เจ็บที่ใต้หน้าอก มีร้าวไปที่แขนสองข้างก็ได้นะครับ ร้าวไปที่ไหล่สองข้างก็ได้ ร้าวไปที่คอ หรือร้าวไปที่กรามนะครับ อาการเจ็บเนี่ย เจ็บประมาณ สิบห้า นาที หรืออาจจะมีอะไรกระตุ้นทำให้เขาเจ็บนะฮะ เช่นเมื่อกี้ที่แจ้งไปนะครับ ภาวะเครียด คือพักผ่อนน้อยนะครับ แต่ว่าพวกนี้พอได้พักสักระยะหนึ่งเนี่ย หรือว่าได้ยาอมใต้ลิ้นหรือยาพ่นพ่นนะฮะ ยาพ่นแล้วเนี่ย เขาจะมีอาการเจ็บหน้าอกอ่ะ ดีขึ้นนะครับ นั่งพักแล้วก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาการอื่นๆที่จะมีอาการแสดงนะฮะ เช่นใจสั่น เหงื่อออกมาก เหนื่อยง่าย เวียนศีรษะนี่ก็ใช่ หน้ามืดเป็นลมนี่ก็ใช่นะครับ อาการแสดง แนวทางการรักษาของ ACS นะครับ ถ้าเป็นในภาวะของ STEMI นะครับ ที่มีการยกตัวของตัว เอส ที segment นะฮะ ที่พูดไป อันเนี้ย เรื่องสำคัญที่สุดเลยที่จะต้องแก้ไขคือต้องไปเปิดหลอดเลือดหัวใจให้ได้ ให้เร็วที่สุด นะครับ อันนี้ถูกกำหนดไว้ว่าควรจะเปิดหลอดเลือดหัวใจให้เร็วที่สุดเนี่ยภายใน สิบสอง ชั่วโมง หลังจากมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกในแบบ STEMI นะฮะ มีการยกตัวของตัว เอส ที นะ เมื่อกี้ที่ดูภาพไป แล้วก็ถ้าเกิดว่า เป็นไปได้นะครับ คือตอนนั้นเปิดหลอดเลือดเนี่ยอาจจะได้หลายวิธี เช่น คุณอาจจะให้ยาเขาทาน แต่ว่าถ้าคุณจะไปทำนะฮะ ใส่ขดลวดขยายบอลลูนเนี่ย ควรทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่เป็น non STEMI นะฮะ อันนี้ที่ไม่พบการยกตัวของช่วง เอส ที segment เนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ ถ้าเราพบว่านะครับ คือรับประทานยาไปแล้วก็ยังไม่ไม่ดีนะครับ เราก็จะแนะนำเนี่ยฮะ การเปิดหลอดเลือดหัวใจ ด้วยการฉีดสีนะครับ ก็คือทำ ซี เอ จี นะครับ ซี เอ จี นะ แล้วก็ใส่ขดลวดค้ำยัน เขาจะใส่เขาจะทำเนี่ยในกลุ่มที่มีอาการรุนแรงอ่ะ คือเจ็บหน้าอก แล้วอาการเจ็บไม่ดีขึ้นเลยนะครับ หลังการรักษาด้วยยาด้วยยาต้านเกล็ดเลือดแล้วที่เราเริ่มต้นให้กันก็จะมี แอสไพริน เอ เอส เอ สาม สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็มีตัว clopidogrel ซึ่งเราเรียกการค้าว่า Plavix นะครับ เราก็จะมี Isordil ให้อมใต้ลิ้นเนี่ยถ้าได้ยาไปแล้วอาการเจ็บหน้าอกก็ยังไม่ดีขึ้น พวกนี้ก็ต้องไปเปิดหลอดเลือดนะครับทำ ซี เอ จี ต่อนะครับ ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตนะฮะอาจารย์เจ็บหน้าอกเนี่ยไม่คงที่เป็นเป็นไหนหาย ภาวะไหลเวียนโลหิตเนี่ยไม่คงที่นะฮะ บี พี ไม่ stable นะครับมีอาการและการแสดงของภาวะหายใจล้มเหลว หัวใจล้มเหลวโทษนะครับ พวกนี้ต้องรีบทำแล้ว ต้องไปฉีดสีนะฮะ สวนหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ไปทำบอลลูนหรือว่าจะใส่ขดลวด นะครับ ACS การรักษาโดยการขยายหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็จะมีการรักษาแบบ ขยายด้วยบอลลูนนะครับ หรือว่าจะไปขยายด้วยขดลวด ซึ่งขดลวดเนี่ยมีทั้งแบบเคลือบยานะครับ ไม่เคลือบยา แล้วก็เป็นขดลวดแบบละลายได้ด้วยนะ มีหลายแบบนะครับ คุณหมอก็จะพิจารณาตามความเหมาะสม ของแต่ละบุคคลนะครับ ต่อไปการรักษาด้วยการผ่าตัด ทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า bypass นะ ซี เอ บี จี นะครับ เป็นการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ เพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนข้ามบริเวณที่มีการตีบตันนะครับ ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ ทำในกรณีที่ใส่ขดลวดไม่ได้นะครับ หรือตรวจพบภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นร่วมด้วย ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นการรักษาด้วยยา ซึ่งไม่จำเป็นต้องไป ใส่ขดลวด ไม่จำเป็นต้องทำบอลลูน ไม่จำเป็นต้องทำบายพาสนะครับ ก็การรักษาหลักๆก็จะมีสามแนวทางนี้ ทีนี้มาดูนะครับ การรักษาด้วยการขยายหลอดเลือดหัวใจดูภาพให้เห็นด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นขยาย หลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูน เขาก็จะมีสายสวนเข้าไปนะครับ หลักๆจะทำจากสองตำแหน่งนะครับ ใส่ตรงข้อมือ หรือว่าใส่ที่ขาหนีบหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่หมอจะใส่ทางฝั่งขวานะ ต้อง ข้อมือก็ได้หรือขาหนีบก็ได้ หมอจะทำไว้สองที่เลย ถ้าเข้าไปใน cath lab เนี่ยคือเตรียมพื้นที่ไว้สองที่เลย ถ้าเกิดใส่ข้อมือแล้วไม่ไม่ success หรือไม่สำเร็จ ก็จะเปลี่ยนมาใส่ที่ขาหนีบต่อ เพราะมันมีข้อจำกัดบางคนเนี่ยเส้นเลือดที่ ข้อมือที่จะไหลไปผ่านแขนไปเนี่ยไปหาหัวใจเนี่ยเส้นมันไม่เอื้ออำนวยมันเล็กเกินไป ก็จะทำไม่ได้หรือติดขัดนะครับ ก็จะไปใส่ที่ขาหนีบแทน ด้านซ้ายเป็นการขยายด้วยบอลลูนนะครับส่วนทางขวาเนี่ย ก็เป็นการขยายด้วยขดลวดนะครับเขาก็จะเอาบอลลูนเนี่ยแหละเข้าไปถ่างก่อน ถ่างก่อนนะฮะแล้วก็ตัวขดลวดเนี่ย ครอบไว้ตัวบอลลูนอีกทีนึงพอนั้นเสร็จเขาก็ปลดไอ้ตัวบอลลูนออกมานะฮะคงค้างไว้แต่ตัวขดลวด stent เขาเรียก stent นะครับค้างไว้ อันนี้เป็นการรักษาโดยการทำบายพาสนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาเส้นเลือด ที่ขานะฮะ เอาไปใส่ ทำเป็นทางเบี่ยงอ่ะเหมือนบ้านเราที่ถนนบายพาสอะครับทางในเมืองวิ่งไม่สะดวกก็ตัดอ้อมเลยเอาเส้นเลือดที่ขาวิ่งทางบายพาสเลยวิ่งยาวไปจ้ำทางที่เดินสะดวกนะครับข้ามช่วงที่มีการจราจรหนาแน่นหรือตีบตันเข้าไป การปฏิบัติตัวนะครับในคนไข้กลุ่ม ACS แนะนำว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมที่สุดนะครับคือการเดิน การเดินนะครับ ถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้นะครับ มีความเข้าใจผิด รวมทั้ง อาจจะเป็นแพทย์ด้วยนะครับ แพทย์บางท่านน่ะไม่แนะนำให้คนไข้วิ่งออกกำลังกายจริงๆวิ่งได้นะครับวิ่งเท่าที่แต่ละบุคคลน่ะที่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่ได้รับการรักษามาแล้ว เขาสามารถทนได้นะ เขาสามารถทนได้นะแต่ละคนทนไม่เท่ากันเอาวิ่งแค่ว่าวิ่งแค่เหนื่อยแล้วกัน ถ้าวิ่งจนถึงขนาดเจ็บหน้าอกเนี่ยต้องหยุดแล้ว อย่างนี้เขาเรียกมากเกินไปออกกำลังกายมากเกินไปนะครับแนะนำเรื่องเดินเป็นหลักเดินว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะครับ แต่เดินปลอดภัยนะปลอดภัยสุด เมื่อมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับให้หยุดกิจกรรมนั้นๆทันทีนะครับแล้วก็เขาจะมียาให้อมนะฮะยาอมใต้ลิ้นหนึ่งเม็ดนะฮะ หากอาการยังไม่ทุเลาเนี่ยจะอมได้ทุกทุกห้านาทีนะครับรวมกันเนี่ยจะไม่เกินสามเม็ดนะครับ หากอาการไม่ดีขึ้นภายในประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย ต้องรีบไปพบแพทย์แล้ว ทำจิตใจให้สงบนะครับหาเวลาพักผ่อนลดความเครียดอันนี้ช่วยได้นะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นกระตุ้นนะครับเช่น ดูภาพยนตร์แอคชั่นมันๆยิงกันอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการแข่งขันที่เร้าใจดูเกมกีฬาลุ้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ หลีกเลี่ยงหน่อย แล้วก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับตามปกติแต่ว่าถ้าพบว่าใน หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วมีอาการเช่นใจสั่นหายใจติดขัดนะครับหรือเจ็บหน้าอก เกินสิบห้านาทีหลังมีเพศสัมพันธ์ก็ควรไปปรึกษาแพทย์นะครับ หลีกเลี่ยงการเบ่งถ่ายอุจจาระแรงๆอันนี้ ก็เป็นตัวกระตุ้นนะฮะการเบ่งแรงๆก็จะไปเพิ่มความดันนะครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงก็ไปสะสมนะฮะทำให้หลอดเลือดตีบนะฮะ อาหารที่รสเค็มและหวานนะครับงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้ำชากาแฟและหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ อาการผิดปกติที่ควรพบแพทย์นะครับ อาการเจ็บหน้าอก angina pectoris นะครับ ก็จะมีลักษณะอาการเจ็บ ลึกๆนะฮะแน่นๆกลางหน้าอก เหมือนถูกกดถูกรัดนะครับหรือถูกบีบอาจร้าวไปบริเวณไหล่และแขนโดยเฉพาะไหล่และแขนซ้ายด้านในหรือร้าวไปบริเวณคอขากรรไกร หรือลิ้นปี่นะครับเราจะพบบ่อยๆว่าลักษณะคล้ายเกิร์ดนะฮะ อาการเจ็บเนี่ยอาจจะนานอยู่นานประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็มีการใช้ยาอมยาพ่นใต้ลิ้นแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้อาการผิดปกติที่ควรไปพบแพทย์นะครับ ต่อไปถ้ามีอาการใจสั่นเหงื่อออกคลื่นไส้อาเจียนหน้ามืดเป็นลมหมดสติ อาการเหนื่อยร่วมกับหายใจไม่อิ่มเนี่ยครับ อันนี้ควรพบแพทย์ทั้งหมดเลยนะ